ว้าว ของเล่นใหม่อ่ะ
แน่เป็นไงตัวนี้บอกเลย
โหน่าเล่นน่ะ
คอนเซปต์ใหม่เลยนะจ๊ะระหว่างรถก่อสร้าง5คัน
กับหุ่นยนต์
แล้วก็เป็นไอ้นี่ด้วย
งานแม่เหล็
ใช่ในหนึ่งชุดจะมีนี่รถตักรถดัม
ก เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
รถอันนี้รถตักอีกอันหนึ่งแล้วก็รถปูนแล้วก็รถเค
โมปูนแล้วก็รถยกนะฮะ
ในหนึ่งอันในหน้าการ์ตูนมันทำอะไรได้บ้างชึบ
นี่ ไหนดูสิเฮ้ยมันแปลงร่างได้
นี่ ใช่มันดึงแขนออกมาได้เหมือนในหนังการ์ตูนเลยใช่ดึงแขนดึงขาพอเสร็จแล้วชุดหนึ่งก็จะเป็นมานี้
เฮ้ยน่าเล่นเถอะ ออกมาเป็นหุ่นยนต์ได้เลยนะคะหุ่นยนต์ได้เลย
นี่คือชุดของพี่หุ่นรถแมคโคร
แล้วไอตัวนี้โบกี้ตรงกลางนี่เขาไปทำอะไรกันนะ
อ๋อมันเป็นแม่เหล็กจ้ะเนี่ยมันดูดกันได้
อ๋อ
มันดูดไม่ตกใช่
มันต่อกันเป็นรถอีกคันหนึ่งได้เลยอะเหรอ
ต่อให้มันยาวออกมาได้เฮ
เฮ้ย เหมือนรถ้ลีมูซีนก่อสร้างเลยไหม
ย อารมณ์ประมาณลีมูซีนก่อสร้างเลยนี่
เอ้ย น่าเล่นน่ะน่าเล่นนะคะ
จ้าในหนึ่งชุดให้ตามนี้เลยหมดเลย 5 คัน
มีรถทั้งหมด 5 คันนะคะเป็นงาน 3 in 1
จ้าแต่ละคันมันยกได้อยู่แล้วนะนี่
งาน 3 in 1 นะ